สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับกับ WWE Card Opening อี พี สอง แล้วนะครับผม วันนี้เห็นฉากเปล่าๆนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ เพราะว่าวันนี้ครับมีของมาส่งนะฮะ ซึ่งของเนี่ยมาส่งตั้งนานแล้วแต่ไม่มีเวลารีวิวนะครับผมนี่เลยนะฮะ จะเป็นการ์ดนะครับผมซึ่งเรารีวิวกันมาและใช่ไหมใน part แรกนะครับผม ซึ่งตอนแรกฮะการ์ดที่เราเอามาเนี่ยก็คือเป็นกล่องเหล็กใช่ไหมใน อี พี หนึ่ง ใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้นะครับผม แต่สำหรับ อี พี สอง นี้ครับจะเป็นการ์ดที่เรียกว่านักสะสมส่วนใหญ่ละกันนะครับผมสะสมนะฮะกับ WWE Topps Chrome นะฮะ คือเดี๋ยวจะขึ้น insert รูปให้ดูนะครับผมว่ากล่องจะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง Topps Chrome ไม่ใช่กล่องแบบนี้นะฮะ กล่องนี้จะกล่องใหญ่กว่านี้อีก แต่นี้ฮะคือได้รับการสนับสนุนนะฮะ ไปไปเบรกการ์ดเข้ามานั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเบรกการ์ดนี่คืออะไรนะครับผม เบรกการ์ดก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าเราซื้อต่อคนขายคนเปิดกล่องนั่นแหละนะ แต่ทีนี้คือเราจะซื้อแบบเป็นซอง เราจะไม่ได้ซื้อแบบเป็นกล่องนะครับผม ซึ่งกล่องหนึ่งนะครับผม ดับเบิลยู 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 อี Topps Chrome เนี่ยนะฮะ จะมีด้วยกันหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องมี ยี่สิบสี่ ซองนะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะเบรกการ์ดได้นะครับ ซื้อ spot นะเขาในวงการเขาจะเรียกกันว่าซื้อ spot นะ ซื้อ spot หนึ่ง spot ก็ราคาอาจจะแบบ แล้วแต่คนขายอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเราก็สามารถที่จะแชร์บล็อกก็คือซื้อซองนะฮะมาแล้วก็อาจจะให้ทางเขาเปิดให้ก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการลุ้นลุ้นความสนุกอะไรประมาณอย่างนี้ ซึ่ง WWE Topps Chrome นี้นะครับผม WWE Topps Chrome นี้จะมีนะครับความพิเศษคือก็มี base card ทั่วๆไปนะครับ มี Refractor Refractor ก็คือการ์ดแบบการ์ดสีรุ้งนะฮะ การ์ดที่การ์ดการ์ดใส่รุ้งอ่ะ เออ การ์ดที่ออกเป็นรุ้งๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดแบบการ์ดพิเศษอย่างเช่น Top Five Club อ่า Five Time Champ Club นะฮะ ก็คือพวกได้แชมป์ห้าสมัยขึ้นไป Dolph Ziggler ที่ได้แชมป์อินเตอร์ The Miz John Cena Booker T อะไรพวกนี้นะครับผม รวมไปถึง นะฮะ มีการ์ดพิเศษอีกก็คือการ์ด In Your House In Your House ก็จะประมาณแบบว่าพวกที่อยู่ในยุค เก้าสิบ นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นนักมวยปล้ำปัจจุบัน เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ ที่ปล้ำอะไรนะ รายการ In Your House อะไรอย่างนี้นะครับผม หลักๆก็อยากจะได้พวก Stone Cold The Undertaker Shawn Michaels อะไรพวกนี้ The Rock ก็มีนะฮะ Ken Shamrock อ่ะก็จะประมาณนี้ ส่วนนักมวยปล้ำ เอ็น เอ็กซ์ ที ก็จะเป็นพวก Keith Lee นะ ส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็จะมีความพิเศษเลยนะก็คือ box นี้จะมีลายเซ็นด้วยนะครับผม ลายเซ็นอาจจะเป็นลายเซ็น on card หรือลายเซ็นที่นักมวยปล้ำนั้นเซ็นด้วยกับมือเซ็นบนลงบนการ์ดเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมก็มีเยอะครับตัว top top เด่นๆดังๆ ผู้หญิงสวยๆก็มีเยอะแยะเลยนะครับผม ซึ่งลายเซ็นก็มีความพิเศษอีกก็คือมีความหาง่ายหายากกันแตกต่างกันออกไปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจนี่เดี๋ยวสามเดี๋ยวคลิกลิงก์คลิกลิงก์รายละเอียดข้างล่างเลยนะครับผมตรงคอมเมนต์เลยนะ ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะฮะ ซึ่งผมอธิบายไม่หมดหรอกเพราะว่าผมก็ดูผ่านๆมานะครับผม แต่ถือว่านักมวยปล้ำเออถือว่าคนอ่าเรียกว่านักสะสมก็ต้องสะสมนะการ์ดพวกนี้นะครับผม หลักๆเลยนะก็คืออยากได้ลายเซ็นแหละนะ <laughs> ซึ่งผมไปเบรกการ์ดมาทั้งหมดสี่แพ็ค สี่แพ็คก็ราคาก็นิดหน่อยเองนะ แต่ถ้าสำหรับน้องๆอาจใครที่แบบว่าอยากเริ่มต้น อยากเริ่มต้นที่จะสะสมการ์ดนะฮะ อาจจะแบบแบบเฮ้ยดูราคาค่อนข้างแบบ เดี๋ยวนี้ราคาการ์ดนักมวยปล้ำการ์ดบอลนี่ก็พอๆกันแล้วนะ ถ้าพูดถึงนะนะครับผม ใครสนใจนะฮะ เรามีกลุ่มการ์ดมวยปล้ำอยู่นะฮะ ซึ่งผมเข้าไปร่วมเฉยๆนะเขาเขามีกลุ่มก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับผมสามารถที่จะคลิกลิงก์นะครับผมตรง description ได้เลยนะครับผมจะมีลิงก์แปะไว้แล้วนะครับสำหรับกลุ่มการ์ดกลุ่มการ์ดมวยปล้ำนะครับผม ก็จะมีเบรกการ์ดนะ ซึ่งใครที่อยากจะไปเบรกการ์ดนี่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าแพไอเพจไหนเบรกการ์ดอะไรไว้นะครับผมก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเปิดนะฮะสิ่งที่ผมไปเบรกมาว่าผลประกอบการในวันนั้นผมได้อะไรมาบ้างสี่ซองนะฮะ ก็เอาตรงๆคือวันแรกๆที่เข้าไปนะฮะ โอ้โห เหมือนโดนป้ายยาหนักมากเลยนะ โอ้โห แต่โดนป้ายยาหนักแค่ไหนฮะ ต้องดูสภาพจิตใจ <laughs> กระเป๋าเงินสักนิดนึงนะฮะ โอ้โห บอกก่อนเลย นี่ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ แทนนะฮะ นี่อย่างที่บอกไปครับคือการ์ด Topps นะ นี่การ์ด Topps เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ โอ้ คือพี่ๆเขาก็แพ็คกันอย่างแน่นหนาดีเหลือเกินนะฮะ มา นี่ โอ้โอ นะฮะ นี่ครับ ซองของการ์ดก็จะเป็นนี่ซองนี้เลยนะครับผม Topps Chrome นะครับ หนึ่งกล่อง นะ ราคาก็ ราคา รู้สึกจะหลักหลายพันบาทนะครับผม หลักหลายพันดอลเลยนะ นะครับผม การ์ดส่วนใหญ่นะฮะ นี่เดี๋ยวดูนะ มี เอ็น เอ็กซ์ ที Superstar แล้วก็ WWE Legend นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Autograph นะฮะ มีลายเซ็นด้วยนะครับผม นะฮะ ลายเซ็นก็คือจะเป็นแบบสุ่มนะ หนึ่งซองมีสี่ใบนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือก่อนหน้านี้พี่เขาเปิดใช่ไหม อันนี้ผมขออนุญาตใช้มือนะ หนึ่งซองมีสี่ใบนะครับ นี่ โอ้ การ์ดก็สวยนะ การ์ดสวยอยู่นะครับผม อันนี้มีสามใบนะ เพราะว่าใบพิเศษอยู่ <laughs> อยู่ในแพ็คและซึ่งไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ละใช่ไหม นี่เคล่าเบ็กสตันครับ อ่า เป็นโคศกนะ โคศกของ SmackDown นะครับ ไม่รู้ว่ารอนี่อยู่ด้วยหรือเปล่า น่าจะไม่อยู่เนาะ แคเมรอนกามนี่ นะฮะพ่อหนุ่มมันนี่ อะไรนะ Million Dollar Man เนาะ แล้วก็เลียริปลี่ โอ้ เวอร์ชันนี้ยังเป็นผมแบบนี้อยู่นะ ซึ่ง โอ้โห น่ารักฮะ พูดเลย นะครับผม มาแกะออก จริงๆคือเราสามารถที่จะซื้อกล่องมาลุ้นได้นะ ลอง inbox ไปที่ทางเพจได้เลยนะครับผม ใครที่แบบสายลุ้นอะไรพวกนี้นะ สายลุ้นเอามาเปิด ทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวมีฮะ เดี๋ยวมีแน่นอนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวรอลุ้นกันได้เลย นี่ โอ้ย ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ เซธโรลินนะครับผม ด้านหลังก็จะมีเซธโรลินนี่ โอ้ย ใส่สูทด้วยนะ ดูดีมีสกุลรุนชาติเหลือเกิน เนตตี้ นัทยา นี่ อันนี้น่าจะเป็น Base card Refractor โอ้ นี่ไง นี่ฮะ Refractor ก็จะเป็นแบบเนี้ย รุ้งๆ อย่างนี้นะครับผม นะ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ อันนี้ Refractor แบบธรรมดานะ แล้วก็ Boston Reed ฮะ นี่ ได้แชมป์ North America ครับ ก่อนที่จะโดนไล่ออกไป โอ้ น่าเสียดายมันเหลือเกิน ฝีมือก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม ฝีมือการปล้ำนะ มา อันนี้หมดไปละสองซองใช่ไหม ซึ่งจริงๆอ่ะ ของดีอ่ะ คือพี่เขาแกะไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ซึ่งผมอ่ะ อันนี้คือมาเปิดให้ดูอีกทีนึงว่ามีอะไรบ้าง ชอตซี่แบ็คฮาร์ดฮะ นี่ ตอนนี้มีเรื่องกับซาชาแบงค์อยู่นะฮะ คุชิดะฮะ เอ๊ะ กล้องโฟกัส เออ นะครับผม คุชิดะนะฮะ แจ็คเก็ตไทม์นั่นเองตอนนี้นะครับ แล้วก็ โดโกตะไคนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ดันมีเรื่องกับราคิวอยู่นะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะฮะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของการ์ดหลักๆแล้วนะครับผม อีกซองหนึ่งนะฮะ เลซี่อีแวน อ่ะ นี่นะฮะ ล่าสุดท้องแล้วคลอดยังก็ไม่รู้นะฮะ เลซี่อีแวนเนี่ย นะครับเชน่าเบสเลอร์ฮะ นี่ อันนี้น่าจะเป็น refractor นะ มีรุ้งๆเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมีแน่แจ็ค นี่คนสุดท้ายนะครับผม แน่แจ็ค ผู้ทำชาวบ้านชาวช่องเขาเจ็บปวดทรมานเหลือเกินนะฮะ นี่หลักๆครับ การ์ดหลักๆ นี่พี่เขาห่อมาซะดิบดีเลยนะ นี่ฮะ คนแรกไม่ต้องบอกฮะ จอห์นซีน่าอย่างนี้ โอ้โห เป็นการ์ด เรียกว่า Five Time Club นะฮะ จอห์นซีน่า ตูดตูดตูดนะฮะ นี่ Five Time Club ก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งน่าจะไม่ run นะ เป็น Five Time Club ธรรมดานะครับผม นี่นะฮะ นี่พี่เขาห่อมาให้สวยงามเหลือเกินนะครับ ต่อมาฮะ โทนี่นีส อันนี้เป็นอะไรเอ่ย Cruiserweight Great อ๋อ Cruiserweight Great นะฮะ เออ ก็จะมีใบพิเศษแบบนี้อีกนะครับผม นี่น่าจะคว้าแชมป์ได้ใน WrestleMania หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม มันอาจจะแสงอาจจะดูไอ้นี่หน่อยนะ แต่ว่าเป็นการ์ด refractor นะครับผม จอห์นซีน่านั่นเอง เอ้ย <laughs> โทนี่นีสนะฮะ แล้วก็จะมีเจฟฮาร์ดี้ฮะ มี run ด้วย ยี่สิบสอง เนี่ย ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่นะ refractor ธรรมดาฮะ เจฟฮาร์ดี้ ล่าสุดโดนไล่ออกไปแล้ว โอ้ จะบอกว่าทำตัวเองก็กระไรอยู่นะฮะ ต้องบอกว่า ชีวิตแกนี่ค่อนข้าง มีปัญหาพอสมควรนะครับ แล้วคนสุดท้ายฮะ โอ้โห การ์ดพิเศษที่ การ์ดพิเศษที่ดัน โอ้รอให้ลุ้นฮะ สุดท้ายไม่ได้ลุ้นเลยเชน่าเบรสเลอร์ฮะ เป็นลายเซ็น on card นะฮะ ยี่สิบสองทับเก้าสิบเก้า นะครับผม ล่าสุดบทบาทเธอนี่ก็ ลุ่มๆดอนๆอยู่นะฮะ ไปเข้าร่วมกลุ่มกับซอนยาเดวิลนะฮะ ปราบนาโอมิอยู่นะครับผม แต่ถือว่าการ์ดการลายเซ็นนี่ค่อนข้างสวยอยู่พอสมควรนะครับผม นี่ได้เชน่าเบรสเลอร์มานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มีที่ไม่มีที่ลงให้เขาอะทำไงดี <laughs> เดี๋ยวนะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับที่ไปเบรกการ์ดมาทั้งหมดสี่ซองนะฮะ นี่ สี่ซอง ก็ หมดไป หมดไปหลัก <laughs> หลักพันนะฮะ พันบาทนะครับผม แต่ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับแบบหลายๆการ์ดไอ้หลายๆคนที่ได้มานะครับผม นี่ก็เป็นอดิเรกเล็กน้อยนะฮะสำหรับคนที่ชอบมวยปล้ำก็สามารถที่จะสะสมการ์ดนะฮะ สะสมการ์ดได้ซึ่ง เดี๋ยว คลิปต่อๆไปครับผมอาจจะมีแน่นอนลองมาเปิดกล่องกันบ้างนะฮะ หลังจากที่ หลังจากที่แบบว่า เอ้ย ซื้อมาซื้อการ์ดเบรกมานะครับ อันนี้คือผลประกอบการคร่าวๆเนาะ จะลองมาเปิดกล่องดูบ้าง ไม่รู้ว่าจะ เกลือหรือเปล่านะฮะ เกลือทั้งใน การเล่นเกมแล้วก็เกลือทั้งในชีวิตจริงนะฮะ หรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับผม ใครดูใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมเพิ่งสังเกตนะคาเมรอนกรามนี่เป็น refractor นะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผม ไปไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วฮะ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า You can see me บ๊ายบายนะครับ